วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวท่อนะครับ ทำเอง แต่ว่าไม่ดังครับ เสียงไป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 นะครับตอนแรกนี่ครับเอาแป๊บ ธรรมดาครับ ลนไฟทำให้รูกว้างนะครับ แล้วก็ลนไฟตรงนี้ครับทำให้มันงอนะครับ แล้วก็ส่วนตรงกลางก็จะเป็น กระป๋องปลากระป๋องนะครับ นี่ก็ขวดน้ำเอามาจากที่ไหนก็ได้ครับแต่ผมใช้ขวด ที่ได้มาจากร้านนะครับผมพอดีผมไปเจอมานะครับ เอานะครับ ดูนะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับข้างในดูข้างในไหมข้างในก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะข้างใน ก็ยายแก้วผม ยัดไม่เป็น <laughs> ก็ขออภัยมันก็เลยไม่ดังนะครับเอาวันนี้ผมก็ไม่ได้รีวิวให้ดูไม่ได้รีวิวให้ฟังด้วยนะครับ เพราะรถแม่ผมไม่อยู่ครับก็มาดูกัน part หน้านะครับ โอเคนะครับ แต่ว่า ไอตัวนี้นะ คือหาได้ ตามบ้านเลยนะครับกระป๋องหรือขวดน้ำสกอตเทปดำนี่ครับพอดีผมไปซื้อร้านข้างนอกมานะครับ อันละ13 บาทครับ ร้านนะมันเป็นร้านสีชมพูครับ โอเคนะครับ